ปลาดุกกระทั่งปลาดุกจิกกี้ มีแต่ปัญหา ปลูกแล้ว แต่ว่ามันออกมันก็อยู่ในสานั่นแหละ แต่ว่ามันเซ็ง
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮากับป๋าหนวดสิพากันไปเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ะ
ไป แต่ได้เว้าขนาดนี้แล้วก็สิพาไป
<laughs> มื้อนี้เฮาสิขอติดรถป๋าหนวดไปเกี่ยวหญ้านำนะคะ อยากไปเล่นนำป๋าหนวด แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดค่ำเลย มื้อนี้ป๋าหนวดสิไปเกี่ยวหญ้า เฮาก็เลยว่าสิไปนำป๋าหนวด เดี๋ยวตามป๋าหนวดไปเกี่ยวหญ้ากันค่ะ
หน้าตามึงเนาะ
ฝนยังตกอยู่เด้อค่ะทุกคน ฝนตกริน
ตอนนี้สิตกแฮงกว่านี้
เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเกี่ยวหญ้า ไปเลยค่ะป๋าหนวด ไปเกี่ยวหญ้า อันนี้จะเป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดย่อมๆ ฝนก็บ่หยุดตกจักเทื่อ โอ้ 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 เออ เอ้ย เออ <laughs> ทางก็ดีๆ เว้ย มีแต่ขี้ตม ฮะ ก็มานำนี่แหละ ทางไปเกี่ยวหญ้ากับทางกลับบ้านทางเดียวกัน ป่าเขาเพิ่น สองข้างนี้ก็จะเป็นป่ามันนะคะทุกคน ข้างหน้าหม่องนี้ก็สิเป็นป่าหมอน เพิ่นเลี้ยงหมอนไว้ ถึงแล้วจ้าทุกคน เกี่ยวหม่องนี้ติเธอ ฮะ ฮอดหม่องเกี่ยวหญ้าแล้วทุกคน มื้อเช้าเธอก็มา อู้ รถติดขี้ตม เธอเอาเขามาฮอดพี้พุ้นติเด้
เอาเขามาฮอดพี้พุ้น
เด้ อันนี้ก็ฮอดหม่องเกี่ยวหญ้าแล้วเด้อค่ะทุกคน เฮาสิมาเกี่ยวหญ้าเนเปีย หม่องนี้เพิ่นปล่อยถิ่มแล้ว เพิ่นให้มาเกี่ยวเอาค่ะ มาเกี่ยวเอาให้งัว ตอนนี้ป้าหนวดก็กำลังเกี่ยวหญ้าอยู่ เกี่ยวหญ้าตากฝน ฝนตกบ่แฮงเด้อจ้ะ มันตกริน แต่ว่ามันตกเบิดมื้อเบิดค่ำ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งป้าหนวดเกี่ยวหญ้าให้งัว รอบนี้รอบที่สาม
ที่สอง
มาเกี่ยวหม่องนี้รอบแรกแล้วก็รอบสอง แล้วเธอก็ไปเกี่ยวหญ้าอยู่หม่องป่าข้าวโพดได้อีกอะ มันบ่ สามรอบแล้ว เกี่ยวสามรอบแล้ว มื้ออื่นก็ว่าสิไปวัด ก็เลยว่าสิมาเกี่ยวไว้ให้หลายๆ ก่อน เพราะว่ามื้ออื่นเฮาไปวัดครึ่งมื้อ เพิ่นปล่อยถิ่มแล้วเนาะ เพิ่นให้มาเกี่ยวเอา มันบ่ค่อยหลายแล้ว
เพิ่นบ่ได้ดูแล
เออ เพิ่นบ่ได้ดูแล มันไกลโพด แต่เกี่ยวส่ำนี้เฮาก็ได้หลายรถอยู่เด้เนาะเธอเนาะ เล็มเอา คอยเล็มเอาค่ะทุกคน เบิ่งเฮาอยากเข้าป่าไปหาเห็ดหลาย แต่ว่าเฮาย้านเฮาออกมาบ่ได้ เฮาย้านเฮาหลงป่า มันก็บ่หลงดอก แต่ว่าย้านเนาะ ป่าหาเห็ด เขาพากันหาเห็ดได้เด้ทุกคน เห็ดไข่ เห็ดอะหยังก็ เห็ดแดง เห็ดละโงกก็ได้ พากันได้หลาย แต่ว่าเฮาอะไปหาบ่เป็น หาบ่เป็น ย้านออกจากป่าบ่ได้จ้า เธอพาฉันลองไปหาเห็ดเบิ่งแหน่เปียง
เดี๋ยว เกี่ยวหญ้าแล้ว
เพียได้จักดอกเนาะ
ส่วนที่ป่า
เออ ลองเบิ่ง ขนาดป่านาเจ้าของนี่ยังบ่กล้าไปหา อันนี้หญ้าที่ป๋าหนวดเกี่ยวได้ค่ะทุกคน เฮามานั่งเบิ่งป๋าหนวด มานั่งเป็นกำลังใจให้ ยุงลายอ่ะเธอ
บ่
ยุงมันกัด ทุกคน เฮาเข้ามาหาเห็ดถ่าป๋าหนวด เฮาได้เห็ด เห็ดอะหยังบ่ฮู้น่ะ เห็ดถ่านบ่หือ หรือเห็ดหยัง ดูทุกคน เนี่ย เฮาได้เห็ดดอกหนึ่ง ได้เห็ดดอกหนึ่งค่ะทุกคน เย้ ดีใจจังเลย เห็ดอะหยังบ่ฮู้ เดี๋ยวไปหาอีก เผื่อได้อีกจักดอกสองดอก หาเห็ด หาเห็ดก็บ่เอาไม้เขี่ยเห็ดมา เขามีไม้เขี่ยเห็ดเด้อค่ะทุกคน ป๋าหนวดเอิ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาป๋าหนวดกัน เอาเห็ดไปอ้าง เห็ดอะไรไม่รู้ เธอ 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 ฉันได้เห็ด ฉันได้เห็ดดอกหนึ่ง เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ เห็ดถ่านล่ะ ป๋าหนวดเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วจ้ะทุกคน หาเอาเห็ดไปให้
นี่ นี่เอาไว้
เห็ดอันนี้กินได้เนาะ
โมโหแล้ว
เห็ดถ่าน
ไผบอก
หนูว่านะ เอาไปเบิ่งก่อน ไปให้แม่เบิ่ง
เก็บเห็ดอยู่ไส
เก็บอยู่หม่องนี่ ในป่านี่ เอาแล้วหนูนั่งหม่องใด
นั่งหั้นเลย
นั่งนี่ติ อึบ
แล้วสิเข้าในป่าอยู่
อยากลองเล่นหาเห็ดเบิ่ง แต่ว่ามันต้องมีไม้เขี่ยเด้อ บ่มีไม้เขี่ย ว้าว อึบ ไปหาหม่องป่านาก็ได้ ไปหาป่าหม่องนาบ่ หรือว่าหาหม่องนี่
บ่หาป่านี่บ่
ลองเบิ่งติ ลองเบิ่งก่อนก็ได้ไป เผื่อมันได้จักแก้วติ
มันสิได้บ่ล่ะ
คือ เอาไม้นำเด้อเธอ
คนซุมื้อหาเห็ดได้
เอาไม้นำ เข้าป่าหาเห็ดจ้ะทุกคน เอา เฮาบ่เอาไม้ไปนำติ ไปไม้ไปเขี่ยนะ มันอยู่นำใบไม้อะ
เออ ไปหาเอาก็ได้ใบไม้
เอ้ย นี่ดอกใหญ่นะ
ฮะ
เห็ดเบี้ยติ เห็ดเบี้ย <laughs> เห็ดเบี้ย เฮาต้องหานำหญ้าแฝก เออ แล้วก็โขดหิน โขดต้นไม้ ที่หนูได้วังใดน่ะ มันอยู่นำข้างหินไหม
แม่นอยู่บ่
ใช่ คือบ่เอาแนวมาเคลียร์ ฮอยคนหาเห็ดแปนเอิดเติด
ย่างเป็นฟองหาอยู่
เออ ย่างเป็นของ เฮาสิได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่เธอ เฮาสิได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ จักแก้วบ่ ได้เห็ดไข่จักห้าหกดอกนะวะ มันต้องเคลียร์หา เฮาย่างหาซื่อๆ มันสิได้อยู่บ่
เขามาหาจักเท่าใดรอบเลยสิ
โอ้ มื้อหนึ่งอยู่ประมาณห้าหกรอบ
นี่เด้ เห็ดมันปู
โอ้ย เห็ดมันปูบ่เอาดอก พี่เต็มมากลากอยู่ เห็ดมันปู ว่ะ บ่มีคนกิน
เอาไปผัดไง ผัดใส่น้ำมันหอย
มันหน่อย
มีแต่ผู้ตาดีๆ เนาะมาหาเห็ด
นี่ฉันเห็นเห็ด เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากที่เขาเอิ้นน่ะ นี่ไง สองดอก
คือหน่อยแท้
หักเอา หักเก็บเห็ดเป็นหรือเปล่าเธอ
นั่นดิ
เฮ้ย เฮาบ่เอากระต่ามาใส่นี่ เฮาที่ได้หลายดอกอยู่เด้ ไหน โอ้ย สองดอก เคลียร์หา
เขาบ่ได้เคลียร์ มึงเนี่ยเขาเคลียร์ไปแล้ว
อู้ ก็เขาเคลียร์ เขาเคลียร์บ่ทันได้เบิด อีกแล้วนี่ อีกดอกหนึ่ง เฮาคือบ่เอากระต่าเนาะเธอเนาะ ไปจ้า หาอีก หาอีก อยากได้เห็ดไข่ เห็ดไข่มันจะอยู่นำหญ้าแฝก ถึงแล้วค่ะทุกคน เฮาไปหาเห็ดมาวังใดนี่ ได้ส่ำนี้ละ เห็ดก็ได้ หาบ่เป็น เข้าป่าวังใดนี่ อีกป่าหนึ่งเนาะค่ะทุกคน เฮาไปหาอีกป่าหนึ่งวังใดเนี่ย คนเต็มอากลากอยู่ เฮาก็เลยพากันมานะ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะค่ะ เวลาประมาณ 4 โมง 4 โมงแล้ว ค่ำแล้ว ก็เลยฟ้าวเอาหญ้ามาให้งัว แซ่บเลยเนาะสูน่ะ แซ่บเลย สองตัวนี้ก็แซ่บ อร่อยอร่อยเลย สายฟ้า งัวดื้อบ่ลูก หืม งัวดื้อบ่ ปูน ป๋าหนวดให้เต็มที่เลย กินเบิดมื้อเบิดค่ำ แซ่บ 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 อีหล่าน้อยถุงทอง อย่ากินเหี่ยเลยแม่ถุงทอง กินเหี่ยกว่า กินเหี่ยแล้วเวลานั้นเพิ่นก็หนีเอา กินบุฟเฟ่ต์เนาะสูนี่ นี่ดำ ถุงเงิน ว่าสิได้เห็ดจากหลายๆ แล้วว่าหาก็บ่เป็น เห็ดก็บ่ได้ ได้น้อยเดียว เอามาเฮ็ดหยังล่ะเธอ นี่เกี่ยวหญ้าไว้ให้ ฝนตกมาอีกละ ฝนตกมาอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิไปเกียไก่ เอาเหยื่อให้ไก่ก่อน เบิ่งดูล่ะ ฝนตก
ได้เห็ดมาห้าดอก
อันนี้นาข้าว นาข้าวเฮา หมูแดง หมูแดงให้นอนเฝ้างัวกับสายฟ้า ฝนตกอีกแล้วอ่ะเธอ
นั่นแหละ กันเรื่องเปล่าไง เรื่องเขาบ้านมาแล้ว มีแรงมันเลยตกแห้ง
ค่ำมาก็ตกแฮงขึ้นแฮงขึ้น
สำหรับวันนี้
ฮะ อ่ะ อันนี้หนูสิไปให้อาหารไก่แล้วให้เธอปิดคลิปแล้วกัน
สำหรับมื้อนี้เกี่ยวหญ้าเรียบร้อยแล้ว ได้เห็ดมาห้าดอก
<laughs>
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดใหม่ดอก ถ้ามีคนเบิ่งหลายๆ น่ะ
แก้มือใหม่เด้อเธอ
แก้มือใหม่
แก้มือใหม่ เดี๋ยวสิ ป๋าหนวดว่าสิพาไปหาเห็ดใหม่
สิพาหาเห็ดได้เต่าอ่ะ
<laughs>